สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมก้องใต้แป้นเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมมีรองเท้า Jayson Tatum 1 หนึ่งในรองเท้าที่นักรีวิวเนี่ยเสียงค่อนข้างจะแตกพอสมควรนะ บางคนก็ไม่ถูกใจ บางคนก็ถูกใจนะครับ ผมได้ใช้เวลากับรองเท้าคู่นี้เป็นเวลาครึ่งเดือนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องขอบคุณร้าน SLAMMERS ก่อนเลยนะครับ ร้าน SLAMMERS ส่ง Jayson Tatum 1 มาให้รีวิว แล้วไม่รีบงานเลยก็คือให้ผมได้blend in แล้วก็รีวิวได้ใช้เวลากับรองเท้าคู่นี้อย่างเต็มที่ก่อนจะออกมาเล่าให้ฟังนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งแรกที่ผมชอบเนี่ย Jayson Tatum 1 เนี่ยตั้งแต่ผมไปไต้หวันแล้ว นี่คือรองเท้าที่สวยที่สุดคู่หนึ่ง คือใน shelf Nike ทั้งหมดอะรองเท้า Jayson Tatum 1 เนี่ยสวยมาก แล้ว on feet ก็ยังสวยมาก ใส่จริงก็สวย และความพิเศษของมันเนี่ยนั่นคือความล้ำของมันเนี่ยการเจาะโฟมตรงกลางเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ารองเท้าเนี่ยตรงแกนกลางเนี่ยจะไม่ได้มีพื้นโฟม จะมีแกน TPU เกาะไว้แล้วก็ไม่ได้มีแกนอยู่ตรงกลาง นี่คือความล้ำของรองเท้าคู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าภาพลักษณ์โดยนอกเนี่ยผมให้ 10 คะแนนเต็มนะ ผมชอบความสวยของรองเท้าคู่นี้นะ แล้วก็จุดที่ผมชอบที่สุดเนี่ย นั่นคือลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้าเนี่ยการปักแบบมันเป็นกำมะหยี่แล้วปักด้วยด้ายทองเนี่ย ผมมองว่ามันพรีเมียมมากๆ ทั้งหน้าเท้าแล้วก็ส้นเท้านะ ถ้าด้านการออกแบบและความสวยของรองเท้าเนี่ย10 คะแนนผมให้ 10 เลย แล้วก็ไอ้ตรงตัวเชือกเนี่ยก็ใช้กำมะหยี่แบบ อยู่ระหว่างรูร้อยเชือกอะ่ะ ทุกอย่างเรื่องความสวยเนี่ยมันลงตัวสุดๆนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็จุดต่อมาเนี่ยเวลาจะรีวิวรองเท้าเนี่ยผมมองว่า คือผมดูไปดูข้อมูลทั้งไทยและต่างประเทศนะ จุดสำคัญของรองเท้าคู่นี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจวิธีการเล่นของ Jayson Tatum ก่อน นี่คือรองเท้าที่โคตรจะเอาใจ Jayson Tatum แบบสุดๆอะคุณ Jayson Tatum เป็นผู้เล่นที่ footwork เป็นหลัก ใช้เท้าแบบเล่นใช้ปลายเท้าเป็นหลัก step การเล่นของเขาเนี่ยจะใช้ปลายเท้า footwork step หาจังหวะการยิง ไม่ว่าจะเป็น turnaround jump shot จะเป็นการหมุนตัวเข้าหาห่วง Jayson Tatum เป็นคนที่เน้นการหมุนตัวเข้าหาห่วงรองเท้าคู่นี้ เขาออกแบบมาเพื่อคนเล่นปลายเท้าโดยเฉพาะ นี่คือจุดเด่นของรองเท้าคู่นี้นะ เขาออกแบบมาเพื่อคนเล่นบาสด้วยปลายเท้าเท่านั้น ซึ่ง ชำแหละเป็นข้อๆนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ อย่างแรกเลยเนี่ย Jayson Tatum เนี่ยเขาเน้นปลายเท้าเป็นหลัก แล้วก็พื้นรองเท้าคู่นี้ต้องบอกว่าสิ่งที่ Nike ให้มาเนี่ยถ้าเป็น Nike โซนเอเชียเนอะพื้นตรงยางเนี่ยจะเป็นพื้น XDR เป็นยางที่หนาแน่นทนปูน ซึ่งรองเท้าคู่นี้ต้องถามว่าทนปูนไหม ถ้าส่วนยางเนี่ยทนปูนมากๆ ไม่มีรอยเลยเล่นมาหลายสนามแล้วไม่ว่าจะปูนหินอะไรเนี่ย ตรงยางเนี่ยเอาไม่เข้า แต่ปัญหารองเท้าของคู่นี้มันไม่ได้เป็นส่วนของยางนะเรื่องความทนทานเนี่ยยางเนี่ย 100% แต่ว่าส่วนโฟมที่มันเป็นรอบรองเท้าเนี่ยมันไม่ได้ทนปูนตามแบบตามยางของมันนะถ้าใครคิดจะเล่นรองเท้าคู่นี้กับสนามปูนหยาบหรือปูนมีหินเนี่ยเลิกเลยนะครับรองเท้าคู่นี้เหมาะกับสนามที่เป็นว่าสนามที่เป็นแบบปาเก้สดๆหรือที่มันเป็นแบบเป็นปูนแต่เป็นปูนเรียบปูนสะอาดคู่นี้ยังไหวอยู่นะครับแล้วก็จุดต่อมาเนี่ยอันนี้คือเรื่องความทนทานกับตัวพื้นนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่คนอาจจะไม่ได้ถนัดกันเนี่ยพื้นรองเท้าเนี่ยคุณอยากให้คุณดูพื้นรองเท้านะพื้นรองเท้าเนี่ยมันเป็นลายเหมือนลายนิ้วมือคนเป็นหลักซึ่งรองเท้าเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อการหมุนตัวเป็นหลักมันจะเป็นรองเท้าที่หมุนตัวได้สะดวกมันเหมาะกับสไตล์การเล่นของ Jayson Tatum ถ้าคนส่วนมากที่เล่นบาสเนี่ยจะชอบรองเท้าลายก้างปลาเพราะไปสนามไหนก็ตามมันจะหนึบแบบจิ๊ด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 ซึ่งรองเท้าคู่นี้ถามว่าความหนึบแบบจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเนี่ยได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ความหนึบแบบจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดแต่ไม่ได้ลื่นแต่ปัญหาของมันเนี่ยมันคือรองเท้าที่กินฝุ่นคุณต้องปาดพื้นบ่อยหน่อยเล่นลงยิมไม่ได้มีปัญหาเรื่องความหนึบเล่นได้แล้วก็หมุนตัวได้สะดวกตามสไตล์ของ Jayson Tatum นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยอยากให้ดูนะครับที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยนั่นคือปลายเท้ารองเท้าคู่นี้ สิ่งที่มันต่างจากรองเท้าคู่อื่นเนี่ยคือเวลาใส่ปุ๊บเนี่ย feel ที่เราอยู่กับรองเท้าเนี่ย มันเป็น feel ที่ ไม่เคยใส่รองเท้าแบบนี้มาก่อนในโลกของการเล่นบาสนะผมใช้คำนี้เลยนะนี่คือรองเท้าคู่แรกนะเวลาเล่นบาสเนี่ยที่มีความรู้สึกต่างมากๆมันจะเป็นรองเท้าที่มันจะแน่นข้างหน้าสมมุตินี่มันเป็นรองเท้านะครับมันจะแน่นอยู่ตรงส่วนหน้าแล้วมันก็จะแน่นส่วนหลังส่วนกลางเนี่ยมันจะโหวงโหวงซึ่งรองเท้าคู่นี้ถ้าใครเป็นคนใส่รองเท้าบาสจะไม่เคยเจอความรู้สึกนี้มาก่อนแต่ถ้าเป็นสายวิ่งด้วยแบบผมเนี่ยมันจะนึกถึงรองเท้า Alpha Fly รองเท้าวิ่งที่เทพที่สุดของ Nike ซึ่งเขาออกแบบมาให้เป็น2ป้องเหมือนกันป้องหน้ากับป้องหลังแต่ว่าข้อดีของรองเท้าคู่นี้แม้ว่ามันจะเป็นป้องหน้าป้องหลังเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยชินมาก่อนเนี่ยแต่สิ่งที่เขาตั้งใจดีไซน์เนี่ยเขาตั้งใจดีไซน์รองเท้าคู่นี้ให้เตี้ยติดพื้นเพื่อให้คุณสัมผัสความรู้สึกกับสนามมากที่สุดแล้วก็เมื่อคุณใช้ปลายเท้าเล่นเนี่ยมันจะมี Air Zoom อยู่ด้านหน้า Air Zoom ด้านหน้าเนี่ยถ้าคุณใช้กับมันนวดมันไปมากพอเนี่ยมันจะมีความดีดเด้งและคุณจะเริ่มสนุกกับปลายเท้าแล้วซึ่ง อย่างตัวผมเนี่ยเป็นสายแบบ point guard เป็นตัววิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วก็เป็น shooter ถ้าใช้รองเท้าคู่นี้ไม่ติดเลย เป็นรองเท้าที่วิ่งขึ้นวิ่งลงสนุกมาก แม้ว่าหน้ารองเท้าจะยาวเนี่ยบางคนบอกว่าหน้ารองเท้ายาวไป แต่สำหรับผมใส่ตรงไซส์เนี่ยผมว่ารองเท้าคู่นี้ความมันของคือมันเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุก แล้วมันได้ความรู้สึก Alphafly นั้นนะแอร์มันจะแบบลูกเบลเล่งเลย แต่แอร์อันนี้เล็กน้อย แต่มันสามารถดีดตัวไปข้างหน้าได้ แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนเป็นสาย shoot เนี่ยไอแกนกลางแบบกลางพลาสติกเนี่ยที่มันให้มาเนี่ยแกนพลาสติกตรงกลางเนี่ยเมื่อคุณจดปลายเท้าไปเนี่ยไอแกนกลางเนี่ยมันเหมือนจะเป็นสปริงที่มันเด้งส่งต่อเด้งส่งต่อเห็นไหมเมื่อคุณงอปุ๊บมันเด้งงอปุ๊บมันเด้งนี่คือการออกแบบของแกนรองเท้าที่เขาคิดมาแล้วเป็นเหมือนสปริงส่งแรงตรงกลาง มันเลยเป็นความรู้สึกว่าป้องหน้าแล้วเมื่อกดเท้าปุ๊บมันก็จะดีดตัวออก เพราะแกนกลางเนี่ยมันจะส่งแรงออกไป มันเหมาะกับสไตล์การเล่นของ Jayson Tatum ต้องบอกว่า ถ้าคุณเป็นคนใส่รองเท้าบาสอ่ะคุณจะไม่เคยได้รับความรู้สึกนี้มาก่อนเลยนะ แล้วก็ต้องปรับตัวไปเล่นสไตล์ Jayson Tatum นะ ถ้าใครเป็นแบบเซนเตอร์ต้องการแรง support รองเท้าคู่นี้ไม่เหมาะกับคุณ ถ้าคุณเป็นสายวิ่งน้อยรองเท้าคู่นี้ไม่ได้เหมาะกับคุณ ถ้าคุณน้ำหนักตัวเกิน คู่นี้ก็ยังไม่เหมาะนะครับ ส่วนด้านต่อมาเนี่ยผมมองว่าด้านความเด้งนะ ความเด้งเนี่ยถ้าคุณน้ำหนักพอดีพอดีเนี่ยความเด้งจากหน้าเท้าเนี่ยรองเท้าคู่นี้เด้งมันมากๆ เมื่อคุณกดปลายเท้าไปมันพร้อมจะดีดเด้งส่งคุณต่อไปข้างหน้า อันนี้คือข้อดีของรองเท้า Jayson Tatum 1นะ แล้วก็เรื่องการล็อกดาวน์การรัดข้อเท้าเนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยผมไม่มีปัญหารองเท้าคู่นี้มันไม่ได้ล็อกแบบล็อกแน่นจัด แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่จนหลวมโครกแล้วมันใส่แล้วไม่มั่นใจ ผมมองว่าเรื่องล็อกดาวน์สำหรับผมอะกลางๆไม่ได้รู้สึกอะไรมาก แล้วก็จุดหนึ่งที่มันเหนือความรู้สึกมากๆ นั่นคือความมั่นคง ต้องบอกว่ารองเท้าคู่นี้มันถูกเจาะแกนตรงกลางลงไป มันจะมีป้องหน้ากับป้องหลังและตรงกลางเนี่ยเป็นแกน TPU ซึ่งมันจะเป็นรองเท้าที่แบบมันดูไม่มั่นคงอะ่ะ แต่เมื่อคุณใส่รองเท้าไปแล้วอ่ะ มันจะเป็นรองเท้าที่มั่นคงมาก มันจะเตี้ยติดพื้น มันจะไม่ได้มีความรู้สึกแบบข้อเท้าพลิก มันเป็นรองเท้าที่แบนๆเรียบๆ แล้วผมรู้สึกว่ามันมั่นคงนะ เขาทำ balance รองเท้าคู่นี้ได้ออกมาดีแบบน่าเหลือเชื่อ ไม่คิดว่ารองเท้าที่แบบเจาะตรงแกนกลางไปอ่ะจะแบบมี balance สองข้างได้ดีขนาดนี้นะ อันนี้คือข้อดีของรองเท้าคู่นี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยเรื่องความทนทานเนี่ยต้องบอกว่าความทนทานเนี่ยผมมองว่าข้อนี้คือปัญหานะ เพราะว่าข้อนี้มันเป็นโฟมที่ยังแบบไม่ได้ทนต่อพื้นปูนพื้นหยาบมากขนาดนั้น แต่เขาก็ไม่ได้แนะนำไปเล่นแหละ ต้องบอกว่าโฟมเนี่ยไม่ได้ทนขนาดนั้น แล้วก็ไอ้พวกแกนตรงกลางเนี่ยอาจจะยับง่ายนิดนึง มันเป็นความล้ำสมัยที่ต้องแลกมาด้วยความที่แบบมันอาจจะเปราะบางไปนิดนึง มันควรเป็นสิ่งที่อาจจะปรับปรุงในรอบต่อไปนะ ถ้า Jayson Tatum รุ่นต่อไปเนี่ยปรับเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยผมว่าแจ๋วมากๆนะครับ อีกหนึ่งข้อที่มันเป็นข้อพิเศษของรองเท้าคู่นี้นะ มันเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจดีไซน์ออกมานะครับ ในการที่ตัดพื้นออกไปตรงกลาง แล้วก็เปลี่ยนจากยางเป็นโฟม เขาพยายามจะใช้โฟมเป็นหลักเนี่ยทำให้ Jayson Tatum 1เนี่ยเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบามากๆ รองเท้าคู่นี้หนักแค่ 306 กรัม โดยรองเท้าทั่วไปของ Jordan Brand เนี่ยจะหนักถึง 360 กรัม จะหายไปประมาณ 54 กรัมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าใครที่ได้แบบมีหลายคนมากๆที่จับรองเท้าคู่นี้แบบขอผมจับ แล้วเขาก็ทำหน้าตกใจแบบเฮ้ยทำไมรองเท้าคู่นี้มันเบาขนาดนี้มันเบาแบบที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความรู้สึกที่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองจับไปลองสัมผัส Jayson Tatum 1 มานะครับสรุปสุดท้ายนะครับสำหรับ Jayson Tatum 1 นะ ข้อแรกเลยเนี่ยรองเท้าคู่นี้ป้ายไทยอยู่ที่ 4,700 บาท แล้วจะดีมากถ้าคุณไปซื้อที่ Slammer มีสีให้เลือกมากมาย มีร้านให้ลองที่ Central World ติดรถไฟฟ้าไปง่ายนิดเดียว เข้ารถไฟฟ้าเนี่ยเดินนิดเดียวถึง ซึ่งสรุปสุดท้ายนะ สิ่งที่ผมชอบมากเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกความสวยงามเนี่ยผมให้ Jayson Tatum 1 เนี่ย 10 เต็ม 10 นะ 10 เต็ม 10 ความเด้งความดีดรองเท้าคู่นี้ผมให้ 9.5 เต็ม 10 ความเด้งความดีดนะ แต่ถ้าด้านการรองรับแรงกระแทก ส้นเท้าโดดลงมาเต็มๆเป็น center อยากได้รองเท้าที่รับน้ำหนักดีๆ รองเท้าคู่นี้ไม่ตอบโจทย์ ถ้า 10 คะแนนเนี่ยเรื่องหลักการรองรับแรงกระแทกเนี่ยให้ 7 ต้องบอกว่าดอกจันตรงนี้เพิ่มว่าตอนนี้ผมน้ำหนักเกินกว่าความปกติ สมมุติผมสูง 180 ควรจะหนัก 80 ตอนนี้ผมมากกว่านั้น ถ้าผมน้ำหนักปกติรองเท้าคู่นี้น่าจะรองรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ ใครที่ผู้เล่นเนี่ยรูปร่างสมส่วนหรือผอม คู่นี้ยังกระโดดมันได้ แต่ถ้าน้ำหนักเกิน เขาไม่ได้ดีไซน์รองเท้าคู่นี้มารองรับแรงกระแทก ถ้าต้องการกระโดดรองรับแรงกระแทกเป็น center กระโดดเนี่ยไปไซออนไปเลบอนได้เลย แต่ว่าอีกข้อดีข้อหนึ่งเนี่ยใครต้องการรองเท้าที่เบาวิ่งมัน เป็นคนต้องการการออกตัววิ่งมันดีดดีเด้งเด้งเร็วเร็วเบาๆรองเท้าสบายเท้า คู่นี้ตอบโจทย์ คู่นี้ใครเล่นตำแหน่ง point guard กับ shooting guard เป็นตัววิ่ง jump shoot fast break เอาคู่นี้ไปใส่ได้เลย เหมาะกับคุณมาก ๆ แน่นอนนะครับ แล้วก็จุดที่มันอาจจะต้องปรับปรุงนะสำหรับ Jayson Tatum 1 เนี่ย ข้อแรกก็คือตรงโฟมนะ โฟมเนี่ยมันแม้ว่าตรงยางจะเป็น XDR แต่โฟมเนี่ยไม่เหมาะกับพื้นปูน ปูนหยาบปูนมีหินนิดหน่อยใส่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้รองเท้าเนี่ยมันสึกได้เร็วมากๆ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นจุดเด่นของรองเท้าคู่นี้นะ เขาดีไซน์มาเพื่อคนเล่นบาสปลายเท้า ถ้าคุณใช้ปลายเท้าเป็นหลัก เป็นคนที่จิกพื้นแล้วมีการดีดหมุนอะไรอย่างเงี้ยรองเท้าคู่นี้ตอบโจทย์คุณ 100% เหมาะกับใคร เหมาะกับตำแหน่ง point guard shooting guard ผมว่าเหมาะ ซึ่ง small forward ถ้ากระโดดเยอะ คู่นี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ เหมาะกับคนที่เป็นสายวิ่งต้องการรองเท้าเบา คู่นี้เหมาะ ถ้าต้องการรองเท้าหนึบพื้นแบบจิ๊ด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 คู่นี้ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องนั้น แต่ก็ไม่ได้ลื่น แต่เป็นรองเท้าที่กินฝุ่น เป็นรองเท้าที่ใส่ตรงไซส์ได้ ผมเท้าบาน แต่ก็ใส่ตรงไซส์ รองเท้ามีความยาวใส่เข้าไปแล้วก็พอดี แล้วก็ ถ้าตำแหน่งที่ต้องการการ support ทนปูนอะไรอย่างเงี้ยคู่นี้ไม่ได้เหมาะนะครับ ทนปูนเนี่ยตัดไปเลยคู่นี้ไม่ได้เหมาะโฟมมันไม่ได้ support แล้วก็ถ้าเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ก็ไม่ได้เหมาะเหมือนกัน แต่ถ้าสรุปสุดท้ายจริงๆเนี่ย ในราคา 4,700 บาท กับซูมด้านหน้ารองเท้าสวยๆ เป็นรองเท้าที่วิ่งมันๆ ถ้าคุณไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ต้องการรองรับแรงกระแทกเยอะๆ เป็นรองเท้าที่คุ้มราคานะครับ คุ้มราคา อยากให้ไปดูของจริงก่อน แล้วคุณจะรู้ว่ามันคุ้มที่มันสวย และเวลาใส่ถ้าเป็นสาย footwork สาย speed สายวิ่ง ใส่ได้คู่นี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ถ้าต้องการรองเท้า support คู่นี้ไม่ตอบโจทย์ ตำแหน่งตัวใหญ่เบอร์ small forward power forward center ถ้าตัวใหญ่ไม่ได้เล่นสเต็ปเท้าต้องการการ support ไม่ตอบโจทย์ ถ้าต้องการเล็กเร็วเบา คู่นี้ตอบโจทย์นะครับ และสุดท้ายนะดอกจันเลยนะรองเท้าคู่นี้เขาดีไซน์มาเพื่อคนเล่นบาสปลายเท้า ถ้าคุณต้องการความรู้สึกแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ลอง Jayson Tatum 1 ได้ ถ้าบ้านคุณเป็นปาเก้ยิมดีๆ ไม่มีฝุ่น คู่นี้จะเป็นหนึ่งคู่ที่คุณชอบและมันกับมันนะครับเอาละภาพรวมเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรเพียงแต่ว่าคนที่ใส่มันน่ะต้องเหมาะกับมันและมีความเข้าใจในรองเท้านะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวฝากลิงก์ Slammer ไว้ด้วยสุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณ Slammer Thailand นะ ที่เอารองเท้ามันๆมาให้ลองกัน แล้วก็ให้ได้แบบได้อยู่กับมันมากๆ แล้วก็จนออกมาเป็นคลิปนี้นะครับ วันนี้ลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้า